ครับ มื้อนี้ก็จะพามาไส่เบ็ดปลาไหลเนาะครับเนาะ เห็นไว้ละสามฮูครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อเขียดจะนาเก่าเนี่ยครับ พอดีหาเขียดจะนามาได้ มารอเบิ่งหมายนี่ เห็นอยู่สามฮูครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหมายกันครับ หมายเป็นหนองสาหน่อยๆ แต่ว่าฮกแฮง เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับเนาะ ฮูหนึ่ง ร้อยครับ หลังหนึ่ง หลังแรกยังรีวิวนะครับเนาะ ตัวนี้หลังหนึ่ง หมายสี่หลังครับ ใส่ไว้ เลาะหาอีกเห็นอีกฮูหนึ่ง สี่หลัง หลังหนึ่งอยู่นี่ ออกสาเลยครับ ใส่หน่อยๆ แต่ว่าฮูเอียนฮูปลาไหลหลายครับ หลังหนึ่ง เดี๋ยวหาลองอีกก่อนนะครับเนาะ ถ้าพ้อก็จั่งสิถ่ายให้เบิ่ง บ่พ้อก็มาลุ้นกันตอนยามพุ้นละครับ พี่น้อง หลังนี้บ่คันไปใสอยู่ครับ มันก็ใส่แล้ว กลับมาเบิ่ง ถืกแล้วพี่น้อง โอ้โห หลุดซ้ำ ก็กิน ยังบ่คันอื่นอยู่ครับ ก็พอดีมาพ้ออีกฮูหนึ่งเนาะครับนี่เนาะ นี่เป็นหมายเก่า เป็นฮูเก่าเนาะ ใส่ครับ มันบ่ถืก เดี๋ยวจั่งมาลุ้นมายามกันครับ มาลุ้นกันเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดมื้อนี้เนาะ โอ้ ควายหนูหลายคักครับ เดี๋ยวสิมาปล่อยเขายิงอยู่ดอกครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน บัดยามพุ้นเนาะครับเนาะ นี่เป็นอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับ โอ้ย พี่น้อง ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว ดึงแล้ว ใส่ลงไป เอา เอาแล้ว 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 สังเกตเบิ่งคันเบ็ดเด้อครับ ไปแล้ว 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 เอา โตคือสิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ เอาแล้ว เอาแล้ว บ่คันกลืนบ่ ถืกเลยเด้พี่น้อง เอา เอา มันจะบ่สูงนะครับ ฝืนมันนะ โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง ว่าตัวบ่ใหญ่มันคือดึงแฮง มา มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ไซส์สวย ไซส์สวย ไซส์สวยเลยครับ มันหมานครับ มันหมาน ตัวแรก แหกหมาน มาแล้ว เดี๋ยวจะไปลุ้นกันใหม่อีกครับ ครับ ถึงเวลาพี่น้อง มืดแล้ววะ ยามเบ็ดปลาไหลครับ ประมาณเที่ยงครับตอนนี้ มืดครับ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ได้มาแล้วตัวหนึ่งละ ใส่ลงไปถืกคราวเดียวเลย เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เราจะมาเบิ่งหลังนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สายหย่อนลงไปหลายอยู่ครับ บ่รู้ว่าจะถืก โอ้ย อิหยังคือเป็นสิ บ่ถืกพี่น้องเอ้ย เอา เอา ดึงเลยพี่น้อง ดึงแล้ว กำลังกินครับ กำลังกิน ใส่บักดุงบ่กิน เบิ่งสายนะครับ เบิ่งสาย มันเฮาก็ดูดบ่หันพี่น้อง เอาให้มันกลืนซะก่อน เดี๋ยวให้ลุ้นหลังใหม่ก่อนครับ หลังมาหันนี่เฮาก็กินเนาะพี่น้อง ดึงขึ้นมา นำขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมมาลุ้นหลังนี้ครับ หลังแรกที่เฮารีวิวไป อู้ สายจ๋ำเลยพี่น้อง จ๋ำแต่ว่าจะถืกบ่ถืกบ่ฮู้ โอ้ ถืกครับ เอ้า อิหยังดึงลงไปวะ แสดงว่ามันบ่คันกินเบ็ดเนาะพี่น้อง ย่านได้ใส่ไปอีกอยู่เด้อ ยังได้ใส่ไปดูครับ เพราะว่า ปลาไหลยังพันกินเบ็ดอยู่ หลังนี้ มิดอิมซิม เดี๋ยวเราไปลุ้นหลัง อีกหลังหนึ่งครับ นี่ก็เป็นนิ่มๆ โอ้ย ถืกเด้อพี่น้อง ถืก ถืกครับ ถืก ถืก ถืกพี่น้อง ถืก โอ้ คือลั่นปุดปุด มาแล้ว มาแล้ว ยังรุ่นเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวตัวแรกที่ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นหลังนั้นครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังนั้น มันมันพี่น้อง มันมัน สองนะครับ สองแต้ม โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สองแต้มครับ ได้ผัดเผ็ดเลย ตอนค่ำเด้อพี่น้องเด้อ มายามตอนค่ำ มาลุ้นกัน จักแม่นหยังล่ะ จักสิถืกหรือบ่ถืก ตัวหนึ่งก็ขาดไปแล้ว โอ้ ถืกพี่น้อง ถืก ถืก ถืกเด้อครับ ถืกเด้อ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ คือลั่นปุดๆ จังซี่เนาะ บ่มั่นใจพี่น้อง เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ ใหญ่ ใหญ่เติบเลยครับ นี่แหละพี่น้อง แม่นอีหยังก็ดึงจังซี่ ก็ดึงยิง เอา โอ้ยลั่นปุดๆ อีหยังเนาะคือลั่นปุดๆ ลั่นปุดๆ เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ อีหยังวะ สิลงน้ำบ่ ประมาทบ่ได้เลย เซาประมาทไป ประมาทไปหลังหนึ่ง ลงก็ลงวะ เกิบก่อนพี่น้อง อะ ไฟก็บ่ได้เอามา เฮาก็เฮ็ดเถียงซอยลุงแล้วครับ เพิ่นเมือเถียงอยู่ มาลุ้นกัน คิดว่าก็ดึงปัดๆ จังซี่ มันจะเป็นจังได๋ เอา ยอมได้ เอา ลงไต่ ไต่พี่น้อง ยอมเปียกเลย เอา ยอมเปียก โอ้ย บ่ได้เอาไฟมาเนาะพี่น้องเนาะ จกเลยล่ะ จกฮูไต่เลยครับนี่ ปลาไหลสิมีสองฮูเด้ สิมีฮูไต่พอ โอ้โห ใหญ่แฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งเลย เบิ่งเลย พี่ โอ้ คุ้มค่าครับพี่น้อง คุ้มค่า คุ้มค่าแฮง การเปียก ป๊าด เฮ้ย บ่กล้าดึงแฮง เอา หมานละพี่น้อง มื้อนี้สามแต้ม สามแต้มครับ สามแต้ม มันหมานมันหมาน ยังอีกหลังหนึ่งครับ จักสิไปแบบใดกินไฟก็บ่ได้เอามานำ เดี๋ยวสิพาไปลุ้นกันครับ ไป ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดเที่ยงแล้วนะครับเนาะ เฮาก็สิสรุปกันส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวใส่ไว้นั่น โอ้โห มันจักสิถืกบ่ถืกครับ ตัวที่หลุดไป ผมก็อาจสิลงไปนำครับ อาจจะมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะ เฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวเฮามาสรุปแต้มกันครับ เฮาสิมาต้มปลาไหลกินกันครับมื้อนี้ พอดีลุงเพิ่นว่าจะกินต้ม เดี๋ยวสิค้างหม้อต้มถ่าลาวครับ ครับผม เดี๋ยวเฮาจั่งมาลุ้นกัน จั่งมาเบิ่งกัน แต่ว่าวิธีเฮ็ดอาจสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกครับ เพราะว่าเฮาจักสิถือกล้องถือโทรศัพท์เนาะครับเนาะ อาจสิเฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆครับ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งสรุปแต้มกันครับ นี่คือแต้มเฮาที่ได้มาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ที่เฮาลงไปลงทุนลุยน้ำเลยครับนี่ บักเอฟๆนี่ นี่เฮาลงทุนลุยลงไปเลยครับ ซุมนี้ถืกง่ายๆ ซุมนี้ เอา เดี๋ยวเฮามาต้มกินกันครับ ต้มจักโตนี่ละ อีกสองอาจสิเอาไว้ผัด ถ้ามีแต้มอีกมื้ออื่นก็อาจสิลงไปในคลิปเดียวกันนี่เนาะครับเนาะ ครับ ก็จั่งใดก็จั่งมาลุ้นมาชมกันอีกครับ ถ้าบ่มีแต้มก็คือว่าจบแค่การต้มเฮานี่เนาะ ครับผม สวัสดีครับ วิธีการของผมนี่เนาะ ก็คือ ต้องรูด คือว่าเอาขี้เถ้ารูดไอ้คราบคาวออกครับ คราบเมือกคราบอันนี้ออก เขาจั่งมาแผ่จักหน่อยครับ เอาแตะหมากเบ็ดออกครับ เพราะว่าตัวนี้เขาบ่ได้ต้มเป็ดครับ ถ้ามี 40 นี่แฮ่งดีครับพี่น้อง อันนี้เฮาจะเอาขี้เถ้ารูดออกนี่ เมียกมันสิออกนำครับนี่ เห็นบ่ ใส่แบบโบราณครับ บ่ได้ใส่ คือว่าเฮาจะรูดต้มเป็นโตเลยครับ แต่ว่าก็เขาเอิ้นว่าต้มเป็ด ต้มเป็ดนี่คือว่าต้องใส่เป็นโต ก็ใส่แบบสดๆ นี่แฮ่งแม่นแฮ่งคักครับ แต่ว่าตัวนี้เฮาใส่เบ็ดเนาะ มันปลาไหลที่เฮาแทงมา นี่เฮาก็เลยต้องใส่เอาเหยื่อออกก่อนครับ มีหมากเบ็ดพร้อม เพื่อหลง เพื่อลืม มาไปกินหมากเบ็ด เฮารูดออกครับ เดี๋ยวก็สาธิตให้เบิ่งแบบนี้เนาะครับเนาะ มันมือเดียวเนาะ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เอาหมากเบ็ดออกแล้วก็เฮาก็ค้างน้ำแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆ เฮาเอาตะไคร้เอาข่าหยัง เครื่องปรุงเฮาใส่ แล้วแต่ไผมักครับ มักส้มมักนี่ก็ใส่ลงไป แต่ว่าสูตรผมก็พริกเผา เขือเทศเผา เทียมเผา หัวหอมเผาลงไปให้มันหอม ใส่กะเพราลงไป จบครับ เอา เดี๋ยวก็ขอเฮ็ดซะก่อนเนาะครับเนาะ ถือมือเดียวบ่ถนัดปานใดครับ ครับผม ผม นี่คือเครื่องปรุงเฮาเนาะ ก็มีพริกเผา กระเทียมเผา หอมเผา แล้วก็มีไอ้ข่าตะไคร้ครับ น้ำเดือดเฮาลงไปเลยครับ แล้วก็สิมีไอ้เขือเทศครับ อันนี้คือเป็นกะเพราครับ เพื่อนบ้านก็เอิ้นผักอีตู่ไทย ถ้าจะเอาใบมันก็ได้เลยครับ แต่ว่าผมมักแบบนี้ หอมดีครับ ลงไปเลย แต่ว่ากะเพราหรือผักอีตู่ไทยเฮาเอาลงทีหลังครับ พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็เอาลงไป ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะครับ บ่หลายครับสูตร ใส่ขามส้มขามเปรี้ยวแหน่จักหน่อย ใส่หลายส้มหลาย ลงไป ลงเร็วก็ส้มเร็วเลยครับ เฮาใส่ลงไปจั่งซี้เพื่อเฮาสิชิมมื้อแล้วเฮาตักออกได้เนาะครับเนาะ ครับ ก็จั่งมาเบิ่งกันอีกเนาะเนาะ ฟดแดงหน่อย เฮาจั่งเอาปลาไหลลง ปลาไหล ให้มันเดือดแฮง น้ำฮ้อนครับ จั่งเอาปลาไหลลง ครับผม เดี๋ยวไปคั่วปลาไหลก่อนครับ